ก็ ตอนเนี้ย พอดีเพิ่งสอบเคมีไปก็เลยวันนี้น่าจะมีเวลาว่างทั้งวันนะ ก็ อยาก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 ทำคลิประบายหลังสอบเคมีมาก เอาเอาเป็นว่าสรุปสั้นๆนะแม่งทำหมดถูกถูกหมดผิดตรงคำนวณบรรทัดสุดท้ายโอเคป่ะนั่นน่ะ แบบ ร้องไห้ไม่ออกโอเค โอเคขอขอระบายอารมณ์เรื่องวิชาเคมีแค่นี้ดีกว่า มาพูดถึงเรื่องงานที่ผมจะรับทางเอ้ยงานคอมมิชชั่นที่ผมจะรับทาง Facebook กันดีกว่านะ คือตอนเนี้ย มันยังติดสอบอยู่ยังติดสอบปลายภาคอยู่แล้วตอนเนี้ยผมมีผมได้ job มาแล้ว job นึงไงมี job อยู่แล้วแต่ว่ายังทำไม่เสร็จ คือดีนะที่พี่เขาใจดีอ่ะที่เพราะว่าพี่เขาบอกว่าไว้ค่อยปลายภาคค่อยทำมาส่งก็ได้คือตอนเนี้ยมันเหลือแค่นิดเดียวแล้วจริงๆก็คือเหลือไอ้ตรงอ่าอะไรนะไอ้ไอ้ตรงคิ้วมั้งตรงคิ้วรู้สึกจะทำไปแล้วมั้งแต่ว่าเหลือเอ่อไอ้ตรงคิ้วเนี่ยเหมือนเหมือนไม่ได้ลงเงาอะไรมากไง แล้วก็เหลือไอ้ตรงเงาผมเนี่ยซึ่งน่าจะยากอยู่พอควรเลย มันก็ยากอยู่พอสมควรเลยไอ้ตรงเงาผมเนี่ยเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าอะไรอ่ะ แบบ มันมันใช้ เขาเรียกอะไรไม่รู้ดิเขาเรียกว่า crop มั้ง มันใช้โปรแกรมนั้นไม่ได้เพราะว่าเราลบบางส่วนออกไปแล้วไงมันก็แบบไม่ใช่ดิคือสังเกตไหมคือช่วงเนี้ย ส่วนใหญ่คนที่วาดอนิเมะกันอ่ะเขาจะ เอ่อลบบริเวณผมออกไปนิดนึงให้มันเป็นแบบสีเนื้อไอ้ตรงผมด้านล่างเนี่ยไอ้บริเวณตรงเนี้ย บริเวณแถวๆหน้าผากอ่ะจะให้เป็นสีเนื้อนิดนึงแล้วให้มันกลืนกับไอ้ตรงสีเงาผมอ่ะ เพื่ออะไรไม่รู้แต่มันดูดีมากผมก็เลยทำตาม แล้วพอทำเสร็จแล้วเนี่ยพอทำแบบนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมปรากฏ เวลาครอปสีเนี่ยเวลาแบบ คือเข้าใจเวลาแบบอะไรอะแบบเราจะเลือกพื้นที่บางบริเวณเฉยๆไหม พอทำแบบนั้นอ่ะมันเหมือนกับหายไปเลยส่วนหนึ่งอ่ะ ก็เลยคงต้องวาดใหม่เพราะฉะนั้นมันก็เลยยากขึ้นหน่อยนิดนึง ก็คิดว่าอาจจะปั่นงานนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดคอมมิชชั่นทาง Facebook ในกลุ่มเอ่อคอมมิชชั่นเล็กๆอะไรสักอย่างนึงเนี่ยจำชื่อชื่อกลุ่มคอมมิชชั่นไม่ค่อยได้ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำงานตัวอย่างไว้ก่อนเพราะว่า งานก่อนหน้านี้เหมือนจะวาดไว้เพื่อเป็นโปรไฟล์ของตัวเองมากกว่าเหมือนแบบโปรไฟล์ Discord อะไรแบบเนี้ย นะก็ เดี๋ยวไปหยิบงานตัวอย่างมา งานตัวอย่างของผมก็น่าจะประมาณนี้แหละให้ลูกค้าดูลายเส้นของผมอะไรแบบนี้ตอนนี้ก็ร่างไว้แล้วยังไม่ได้วาดลง Clip Studio นะฮะก็ ก็คงจะต้องวาดลง Clip Studio แล้วหลังจากนั้นก็ทำเป็นภาพตัวอย่างนี่แหละ น่าจะเปิดขายราคารับจ้างก็ งานละร้อยยี่สิบมั้ง ประมาณนั้นแหละ คงไม่เอาเยอะมาก เพราะว่ายังฝีมือไม่เท่าไหร่ แล้วก็คงจะหาอะไรอะราคาที่ต่ำกว่าตลาดนิดนึง หรือไม่ก็ประมาณราคาตลาดอะก็เท่าที่ผมไปดูในกลุ่มคอมมิชชั่นก็จะตกอยู่ประมาณร้อยร้อยกว่าบาทนั่นแหละ เวลารับงานวาดอะนะ แต่ภาพภาพที่ผมจะทำเนี่ยคิดว่าน่าจะทำเป็นภาพเคลื่อนไหว น่าจะทำเป็นภาพเคลื่อนไหวนั่นแหละ แต่คงไม่รับงานภาพเคลื่อนไหวเท่าไหร่หรอก เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งภาพเคลื่อนไหวเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวคงต้องไปศึกษาวิธีการทำภาพเคลื่อนไหว แบบที่เขาทำกันในเกมอะ แบบมันขยับแค่นิดหนึ่งอะไรแบบเนี้ย อันนี้ผมก็คงจะทำให้มันขยับแค่ตรง นิ้วอะไรแบบนี้ ส่วนภาพนี้ถ้าพูดถึงตำหนิก็จะมีอยู่สองที่ <coughs> ก็คือ ไอ้ตรงส่วนสะโพกอ่ะ เหมือนเหมือนมันจะใหญ่ไปหน่อยฝั่งขวาเนี่ย ส่วนฝั่งซ้ายเหมือนฝั่งเท้า เอ้ตรงเท้าอ่ะ เอเห็นปะไอ้ตรงน่องอ่ะ เหมือนไอ้บริเวณสั้นส่วนเท้า เออเขาเรียกอะไรหรอวะ ส้นเท้าเหรอ อืม ใช่ บริเวณส้นเท้าอ่ะ เหมือนมันจะตั้งแต่น่องถึงถึงส้นเท้าอ่ะ เหมือนจะเล็กไปหน่อย ถ้าเทียบตาม perspective เพราะผมไม่ถนัดนะครับ โอเย ก็ประมาณนี้แหละ ก็เป็นไง น่ารักไหม น่ารักปะล่ะ ไม่ใช่ไหม เหมือนเอเลี่ยนมากกว่าใช่ไหม เดี๋ยวผมค่อยไปปรับแล้วกัน ก็จะมีแค่นี้แหละมั้งครับ ก็ เอ่อ วันนี้ก็น่าจะมีพูดแค่นี้แหละ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำคลิปลง Anima เพราะว่า Anima นี่ Anima มันอะไรอะ พูดไงดี คือยังไม่กล้าทำลง Anima เท่าไหร่ อยากทำลงช่องช่อง ช่องนี้มากกว่า ก็ หลังจากรับงานก็น่าจะทำลง Anima เนี่ยแหละฮะ ก็จะเป็นคลิป วาดรูปให้พวกลูกค้าเข้ามาดูกันว่า ภาพที่วาดไปเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วบ้าง มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ก็อาจจะทำเป็นไลฟ์หรือไม่ก็ทำเป็นวิดีโอไปเลย แต่คงต้องศึกษาวิธีการบันทึกหน้าจอในคอมพิวเตอร์ก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันทำไง ผมเองก็เพิ่งมาเข้าวงการอะไรแบบนี้ เมื่อไม่นานมานี้เองนะ ไม่เคยแบบ stream เกมลง YouTube หรืออะไรแบบนี้ ก็คงต้องไปศึกษาอีกเยอะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ดีกว่าฮะ